สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้นะคะ พี่แหลมมี่ก็มีสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ นั่นก็คือการดูแลบอนสีของเราให้บอนสีของเราสีสวยนะคะ สีสันที่สวยค่ะ ใบสวยค่ะ และที่สำคัญนะคะนี่เลยกระดูกของเขานะ ชัดเจนค่ะ อันนี้เป็นบอนสีที่เราเลี้ยงไว้นะคะ แล้วเราก็ลองทำสิ่งนี้ดูนะคะ ก็ทำให้บอนสีของเราสีสวยด้วยค่ะ นอกจากบอนสีของเราจะสีสวยนะคะ ยังทำให้มดหนอนแมลงไม่มารบกวนด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สิ่งนี้เลย เพียงแค่ผลเดียวค่ะ ผลเดียวนะคะ บอนสีของเรางามทั้งสวนเลยค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุของเราในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ มะนาว1ผลค่ะ เพียงแค่มะนาวนะคะ ก็สามารถทำให้บอนสีของเรานะคะ มีสีที่สวยขึ้นค่ะ แล้วก็กัดสีได้เร็วค่ะ เพราะว่าในมะนาวนี้นะคะ เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะ แล้วก็จะมีความเป็นกรดนะคะ บอนสีเนี่ยจะชอบความเป็นกรดค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ไม่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะจะทำให้บอนสีของเราเน่าหรือว่าเหี่ยวเฉาตายได้ค่ะ เราใส่เพียงเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใช้เพียงแค่ครึ่งซีกนะคะ เพียงแค่ครึ่งซีกนะคะ งามทั้งสวนเลยค่ะ วิธีทำก็ทำง่ายๆค่ะ เราก็มีมะนาวนะ แล้วก็ผ่าไปเลยค่ะ ครึ่งซีกค่ะ มะนาวของเราตอนนี้ก็กำลังเยอะเลยค่ะ วิธีทำให้มะนาวของเรามีผลที่ดกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามชมกันได้นะ นี่เลยค่ะ แล้วก็น้ำ1แก้วนะคะ เราบีบมะนาวใส่น้ำ1แก้วค่ะ 2ซีกก็ได้2แก้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะผสมมะนาวในน้ำที่เจือจางก่อนนะคะ นี่เลยบีบลงไปเลยค่ะ ในน้ำมะนาวเนี่ยเขาจะมีกรดค่ะ เขาจะทำให้บอนสีนะคะ กัดสีที่สวยค่ะ แล้วก็งามเร็ว แล้วก็ยังป้องกันมดหนอนแมลงได้ด้วยนะคะ บอนสีจะชอบมากเลยค่ะ แต่ว่าบอนสีจะไม่ชอบความเป็นกรดเยอะนะคะ บอนสีจะชอบความเป็นกรดเล็กน้อยค่ะ นี่เลยค่ะ มะนาว1ซีกนะคะ ทำให้บอนสีของเราสีสวยได้ค่ะ วันนี้พี่แรมใช้กล้องตัวใหม่นะคะ กล้องตัวใหม่รู้สึกว่าผิวพี่แรมน่ะจะสีเข้มมากเลย แต่ว่าเสียงจะชัดขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็ บีบลงไปเลยค่ะ เพียงแค่1ซีกนะคะ แล้วเราก็จะนำไป รดต้นบอนสีนะคะ นี่ค่ะ บีบลงไปเลย นี่ค่ะ อันที่เหลือๆนี้นะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ อันที่เหลือๆนี้นะคะ ที่เราบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำเปล่าแล้วนะคะ อันนี้เราจะนำไปวางไว้ในกระถางค่ะ เพียงแค่กระถางละ1ซีกค่ะ ทำให้บอนสีของเราสีเปลี่ยนเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้น้ำผสมเจือจางแล้วนะคะ เราก็นำมาราดรดลงในกระถางได้เลยค่ะ ถ้ากระถางเล็กนะคะ เราก็รดเพียงแค่ครึ่งแก้วก็พอนะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ อันที่2ก็ลดลงไปเลยกระถางละ นี่กระถางละครึ่งแก้วก็พอค่ะ อันนี้เราจะใช้ 1 เดือนเราใช้2ครั้งค่ะ ก็คือ2สัปดาห์ต่อ1ครั้งค่ะ เพราะว่าบอนสีเขาจะไม่ชอบความเป็นกรดเยอะ เขาจะชอบความเป็นกรดเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเปลือกมะนาวที่เหลือนะคะ เราก็จะนำมาวางไว้ในกระถางค่ะ วันนี้ฝนตกปรอยๆกับเพื่อนๆ ก็จะเห็นพื้นของพี่แรมนะคะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำฝนที่ตกลงมานะคะ แล้วเราก็นำมะนาวค่ะเพื่อนๆ ไปวางไว้ข้างๆกระถาง วางไว้ในกระถางเลยนะคะ วางไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยได้รับน้ำมันหอมระเหยจากมะนาวค่ะ เพราะว่าในเปลือกมะนาวนะคะ เขาจะมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยเรื่องของการป้องกันมดได้ด้วยนะคะ เราก็วางไว้เพียงแค่ซีกเดียวค่ะ ซีกเดียวนะคะ ก็สามารถทำให้บอนสีของเรามีสีที่สวยค่ะ นี่ค่ะ ใบของเขาจะสีสวยแล้วก็สามารถกัดสีของบอนสีได้เร็วขึ้นค่ะ กัดสีให้ชัดเจนค่ะ สังเกตนะคะ นี่เลยเพื่อนๆเห็นไหม นี่เลยค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่ากระดูกของบอนสีค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ แล้วขอบของบอนสีเนี่ยเขาจะมีสีเขียวค่ะ สวยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์หน้าวัวนะคะ อันนี้เขาจะขายในกระถางละประมาณ200บาทค่ะ ตอนนี้บอนสีจะมีกระแสที่นิยมมากเลยนะคะ เพราะว่าบอนสีเนี่ยจะเป็นบอนสีเก่าแก่นะคะ เขาจะนิยมเลี้ยงกันนะคะช่วงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบอนสีเขาเรียกว่าฮกหลงนะคะ ตอนนี้ก็ยังกัดสีไม่เต็มที่ค่ะ เขาก็จะมีขอบเขียวๆหลงเหลืออยู่นะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบของเขาก็จะสวยค่ะ แล้วกระดูกของเขานะคะจะสวยมากเลย นี่เลยค่ะ จะเห็นเป็นสีเขียวๆนี้ค่ะ กระดูกของเขาจะชัดเจนค่ะ บอนสีแต่ละต้นนะคะ กระดูกของเขาจะสีไม่ค่อยเหมือนกันนะ แล้วแต่พันธุ์ของบอนสีค่ะ ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของเขานะคะ อันนี้นะคะเราก็ลดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เพียงแค่1แก้วนะคะ กระถางใหญ่ใช้1แก้วค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้บอนสีของเราก็กำลังแตกหลอดขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าหลอดนะคะ กำลังทอดยอดขึ้นมาค่ะ แล้วอย่าลืมค่ะ1ซีกค่ะ วางไว้ข้างกระถางนะคะ ป้องกันมดหนอนแมลงได้ดีค่ะ เพราะว่าในมะนาวเนี่ยเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยค่ะ ช่วยให้มดไม่มาใกล้ค่ะ แล้วก็ทำให้บอนสีของเรากัดสีได้เร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ วางไปเลย สำหรับซีกของมะนาวนะคะ เราก็ใส่เพียงแค่เดือนละครั้งก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่บ่อยค่ะ เพราะว่าบอนสีไม่ชอบอะไรที่ความเป็นกรดเยอะ บอนสีจะชอบความเป็นกรดน้อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบอนสีที่ชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ย อันนี้เป็นบอนสีในตำนานนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ได้นำบอนสีจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาปลูกในเมืองไทยค่ะ ก็ทำให้บอนสีเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะ สมัยนั้นค่ะ แต่ตอนนี้เขากำลังนิยมกันนะคะ เพื่อนๆ พี่แรมจะให้ดูนะนี่ ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำกระถางที่เขาจะมีจานรองนะคะ มาเลี้ยงได้นะ เพราะว่าบอนสีเขาจะชอบน้ำมากๆเลยเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ บอนสีของเราก็กำลังสีสวยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเขาจะมีกระดูกสีแดงค่ะ แล้วก็เขาจะมีเม็ดสีขาวรอบๆนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กเขาจะมีสีคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยเขาจะ พอกัดสีแล้วเขาจะเป็นสีชมพูนิดๆค่ะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเพื่อนๆ อันนี้เขาจะขายในกระถางละประมาณ200กว่าบาทนะคะ ตอนนี้บอนสีก็กำลังมาแรงค่ะ เราก็เลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ลดลงไปเลย ถ้ากระถางเล็กเราก็ใช้เพียงแค่ ครึ่งหนึ่งของแก้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ก็ลดลงประมาณเดือนละ1ครั้งก็พอค่ะ ไม่ต้องลดลงเยอะนะ มาดูนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะของบอนสีที่มีชื่อว่านกกระทาค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเพาะนะ อันนี้ก็กำลังแตกหลอดขึ้นมาได้ 2-3 วันแล้วนี่ค่ะ 3 วันบอนสีที่ชื่อว่านกกระทาเนี่ยเขาจะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้มี3ต้น 1 2 3 เราปลูกไว้3หัว 3 ต้นค่ะ แล้วอีกต้นนึงนะเขากำลังแตกหลอดขึ้นมาใหม่ค่ะ เราก็ใช้น้ำมะนาวลดลงไปเลย เร่งลำต้นให้แข็งแรง เร่งลำต้นของเขาให้โตเร็วได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่แรมจะแนะนำนะคะว่าการปลูกบอนสีเนี่ยที่ทำให้บอนสีของเรากัดสีได้เร็ว กัดสีได้สวยนะคะ แรกๆเลยนะคะ การปรุงดินมีส่วนสำคัญนะคะเพื่อนๆ การปรุงดินเนี่ยเราจะต้องมีส่วนผสมของใบมะขามนะคะ แล้วก็ดิน ใบก้ามปู หรือว่าใบฉำฉาค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกขุยไผ่มาใส่ได้ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ ทั้ง 3-4 อย่างนี้นะคะ จะทำให้บอนสีของเราแข็งแรงโตเร็ว กัดสีได้เร็วค่ะ แล้วก็มีสีสันที่สวยค่ะ ใบอวบอิ่มค่ะ และที่สำคัญนะคะ รดน้ำทุกเช้าเย็นค่ะ เพราะว่าบอนสีเขาจะชอบน้ำมากๆเลยนะ สำหรับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ตอนเช้าเนี่ยให้ถูกแดดโดนแดดนะคะ จะทำให้บอนสีเนี่ยมีสีที่สวย ส่วนตอนบ่ายนะคะ อย่าให้โดนแดดนะคะ เพื่อนๆหาอะไรมาบังแดดในช่วงบ่ายนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้ไปวางไว้ใน ที่บริเวณที่ตอนเช้าถูกแดดตอนบ่ายไม่ถูกแดดนะคะ เพราะว่าถ้าถูกแดดเนี่ยจะมีสภาพแบบนี้นะคะ พี่แรมลองทำแล้วนะ นี่ลองเอาไปโดนแดดนะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่จะให้ดูนะ อันนี้พี่แรมทดลองเอาไปใส่แดดตอนช่วงบ่ายนะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่ใบของเขาจะกรอบค่ะ นี่ จะกรอบแล้วก็จะดำค่ะ นี่เลย อันนี้สภาพที่เขาโดนแดดมากๆ ไม่ดีนะคะเพื่อนๆ แนะนำว่าช่วงเช้าโดนแดดช่วงบ่ายเอาเข้าร่มนะคะ นี่เลยค่ะ บอนสีจะได้สวยแบบนี้นะคะ อันนี้พี่แรมก็ทำเป็นประจำนะคะ นี่เลยบอนสีของเราก็จะได้สวยๆนะคะ แล้วมาดูด้านบนนะคะ นี่ตอนนี้สวนของพี่แรมก็กำลังสวยกำลังน่ารักค่ะเพื่อนๆปลูกหลายอย่างค่ะ โดยเฉพาะบอนสีนี้ชอบมากเลย นี่ที่อยู่ด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะชื่อว่าสาวน้อยปะแป้งค่ะ นี่เลยกำลังสวยค่ะเพื่อนๆก็ใช้สิ่งนี้นะคะ ไปราดรดลงดิน กระถางใหญ่ใส่หนึ่งแก้ว กระถางเล็กใส่ครึ่งแก้วก็พอค่ะ นี่เลยจะทำให้บอนสีของเรามีสีที่สวยขึ้นค่ะ นี่เลยชัดเจนมากค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ ตัวนี้นะเขาจะมีเม็ดสี สีขาวแล้วก็สีแดงปะปนกันค่ะ ชื่อว่าสาวน้อยปะแป้งค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ เป็นบอนสีในตำนานค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาตลอดนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่ะ เพราะว่าพี่แรมไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่เนาะ วันนี้ก็มาได้เห็นหน้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ติดตามรับชมคลิปใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าหากชอบนะคะ วันนี้พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ